กัดเว้ยมันกัดพ่อเว้ยโอ้ยโอ้ยกัดพ่อโอ้ยกัดพ่อโอ้ยกัดพ่อโอ้ยกัดกัดโอ้ยกัดพ่อแล้ว ออกไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดพ่อโอ้ยโอ้ยกัดพ่อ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 ออกไปมันกัดพ่อออกไป โอ้ย โอ้ยมันกัดพ่อโอ้ยมันกัดพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยออกไป โอ้ยมันกัดพ่อโอ้ยโอ้ย
หอมพ่อสิลูกหอมพ่อสิ หอมหอมแก้มหอมไหม เออหอมอีก หอมสิหอมหอม รักนะจุ๊บจุ๊บหอมก่อนลูก
หอมแก้ม
หอมแก้มสิ
อืมอืม
หอมหอมหอมแก้มพ่อ
อืม
หอมหนูมือหนัก
อืม
หอมก่อนสิหอมก่อน
อืม อืม โอ๊ยโอ๊ย
หอมก่อน
หอมแก้มอืม
หอมสิ
อืม
หอมสิหอมหอมก่อนเร็วๆให้รางวัลก่อนหอมก่อน
อืม
หอม
โอ้โห ชื่นใจ
เก่งลูกเก่งเก่งอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงหอม
ขออีกทีขออีกที
จุ๊บจุ๊บ
อือหือ
โอ้โหเก่งลูกเก่ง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 จังเลย
จับดิจับดิหน่อยจับดิ
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
หอมอีกทีหอมอีกทีอืม
เอาหอมอีกทีนึงหอมอีกทีนึง
อืม
หายเหนื่อยเก่ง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 
หายเหนื่อยเลย
หอมอีกทีนึงหอมอีกทีนึง
อืม
พี่ตัง หอมอีกทีนึงแล้ว
ตังอ่ะ
พี่ตังหอมอีกทีนึงแล้วเก่ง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 